สวัสดีครับ กลับมาพบศาสตร์ศิลป์ถิ่นเมืองเหน่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้วิดีโอที่เราจะมานำเสนอกันก็จะเป็นเรื่องของการส่อง พระสมเด็จ เก๊นะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมผมถึงเอาพระสมเด็จเก๊มาส่องนะครับ ต้องบอกก่อนว่าพระสมเด็จแท้นั้น หายากนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าทำมาน้อยนะสมเด็จโตท่านไม่ได้สร้างน้อยแน่นอนนะครับ อันนี้ผมเชื่ออย่างนั้นนะ เพราะถ้านึกกันตามหลักความเป็นจริงเนี่ย พระที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อ แจกจ่ายให้กับญาติโยม หรือจะเพื่อบรรจุกรุทำนุบำรุงศาสนาเนี่ย คงไม่สร้างมาแค่สิบองค์ร้อยองค์ หรือพันองค์ แล้วบรรจุกรุนะครับ ถ้าใครเคยได้ดูคลิปเกี่ยวกับ พระสมเด็จของหลวงพ่อแดงวัดฝาโถที่ผมได้ทำไว้เนี่ย ก็จะพอเข้าใจดีนะครับว่าการจะสร้างพระบรรจุกรุเนี่ย ท่านทำทิ้งทำเยอะนะครับ เป็นหมื่นๆองค์นะ แล้วก็พระสมเด็จที่หลวงพ่อแดงวัดฝาโถทำเนี่ยก็คือทำตามตำรับตำราโบราณเลยนะครับ สูตรเดียวกับพระสมเด็จเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ บล็อกเนี่ยก็คือทำบล็อก ขึ้นมาแล้วก็ใช้ กดมือเอาไม่ได้มีเครื่องจักรช่วยใดทั้งสิ้นนะครับ ก็ยังสามารถสร้างได้ เป็นแสนองค์นะ แจกจ่ายให้กับญาติโยมที่มาร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ก็ยังเหลืออีกเป็นแสนอยู่ดีบรรจุไว้ที่ใต้ฐานพระประธาน แล้วก็บรรจุใส่เจดีย์เก่าเอาไว้นะครับ ดังนั้นผมเชื่อว่าพระสมเด็จของสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยไม่ได้มีน้อยๆนะครับ มีเยอะแต่ว่าหาแท้ๆปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างยากแล้วนะครับ อย่างที่เราทราบกันนี้ว่าไปอยู่ในมือเซียนบ้างไปอยู่ในรังของคน มีหน้ามีตามีตังอะไรบ้างก็ว่าไปนะครับ ดังนั้นในท้องตลาดพระเครื่องเนี่ย โอกาส น้อยมาก ผมจะบอกว่าไม่ใช่ไม่มีนะ มีโอกาสเจอนะครับ พระสมเด็จแท้ๆแต่ น้อยมากนะครับ เราก็งมเข็มในมหาสมุทรเลยนะครับ ดังนั้นเราจึงมาศึกษา สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับพระแท้กัน ก็คือ พระเก๊นะครับ หรือพระที่ไม่ถึงยุคนะครับผม ศึกษาไปเพื่ออะไรนะครับ หนึ่งเลยสำคัญก็คือเพื่อไม่ให้หลอกตัวเองนะครับ ผมเป็นมาเยอะนะ พระผมเก็บมาเนี่ย บางองค์ มันเก๊แหละ แต่เราก็หลอกว่า เอ้ย มันน่าจะแท้ มันมีโอกาสแท้นะครับ สำคัญเลยคืออย่าหลอกตัวเองนะครับ เก๊คือเก๊นะครับ ไม่ทันก็คือไม่ทัน เป็นพระสร้างใหม่ก็คือพระสร้างใหม่นะครับ นี่นี่คือ หลักสำคัญที่เราจะศึกษา พระเก๊กันนะครับ สองก็คือเพื่อให้รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของเซียนพระที่จะมาหลอกโน่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็อาจจะได้ความรู้บ้างไม่ได้ความรู้บ้างก็เดี๋ยวยังไงเรา ลองมาดูกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้ก่อน นะ นี่ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับ ไม่ไม่ทันสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ แต่ว่าเป็นพระสมเด็จแท้ สร้างมายุคหลังนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าวัดอะไร แต่ว่าพ่อผมเก็บเอาไว้นะครับ ถ้าให้เดาคงจะเป็น วัดที่อยู่ทางนครสวรรค์นะครับ น่าจะทางนั้นนะ เพราะว่ามีอยู่ช่วงนึงที่พ่อผมไปทำงานอยู่ตาคลีนะครับผม แล้วก็ได้มา อายุอานามพระองค์นี้นะครับ หกสิบ ปีบวกๆนะครับ เป็นพระเนื้อผงเหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกับพระสมเด็จนะ ทีนี้เอาองค์นี้มาทำไมนะครับ เอามาให้ดูก่อนว่าพัฒนาการของพระที่มีอายุ เกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย จะมีพัฒนาอะไรบ้างนะครับ ก็คือ สังเกตง่ายๆเลย นะครับ การงอกของหินปูนนะ นี่ โอเค อาจจะไม่ชัด เดี๋ยวผมให้ดู ให้ดูเป็นเป็นกล้องซูมแล้วกัน ซูมเข้าไปเลย นี่ เห็นไหมครับ จะมีขาวๆนะครับ งอกขึ้นมา เป็นคราบขาว นี่ให้ชัดๆหน่อย นี่นะครับ จะมีคราบขาวๆงอกเป็นแผ่นๆเห็นไหม ขาวๆเหมือนคราบแป้งนะครับ อันนี้เป็นคราบแคลเซียมนะครับ ที่งอกขึ้นมานะครับ แล้วก็ แต่ถ้าขาวเข้มๆมากๆก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไร แป้งรองเบ้ากดนะครับ นี่นี่ อย่างนี้จะเห็นนะครับ มีการงอกของคราบแคลเซียมบ้างแล้ว แล้วก็ คราบแป้งที่กดบล็อกพิมพ์นะครับ อันนี้คือคราบที่สำคัญนะครับของพระ พระเนื้อผงนะครับ ที่มีอายุนะครับ ก็จะเกิดการงอกของ ของแคลเซียมขึ้นนะครับผม ในปูนนะฮะ นี่ตรงอกนี่อกนี่จะเห็นชัดนะครับ ข้างหลัง จะมีคราบแป้งรองพิมพ์อยู่นะครับ นะ แล้วก็สังเกตได้นะครับ ด้านในเนื้อพระ จะมีความขาวนะครับ นี่ งอกไม่เยอะครับ งอกนิดเดียวนะครับ เพราะว่าพระอายุยังไม่ถึงร้อยนะครับ หกสิบ ปีเท่านั้นนะครับผม นะครับ นี่เป็นพระแท้นะครับ แต่ว่าไม่ทันสมเด็จโตนะ พระยุคใหม่ ที่อายุค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้เราดูเพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้รู้ว่าพระ เก๊ ที่พยายามทำเก่าเนี่ย มันจะไม่มีสิ่งนี้นะครับผม โอเค นี่นี่เป็นสององค์ที่ผมยกมาให้ดู เป็นไงครับ เจอแบบนี้ถ้าคนที่เป็น อ่าเพิ่งจะหัดเล่นพระใหม่ๆ อย่างผมนะ เช่าปั๊บเลยนะครับ <laughs> เพราะคิดว่าโอ้โหพระทำไมเก่าขนาดนี้ แท้แน่ๆเลยนะครับผม โอเค เรามาดูองค์นี้ก่อน องค์นี้ผมเคย ถ่ายรูปส่งให้กับเซียนพระชื่อดังท่านหนึ่งนะครับ ดูผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ ท่านก็ ขอให้ผมเอาองค์จริงมาดูเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เอาไปหรอกนะ เพราะว่ารู้ว่าเอาไปดูก็ต้องมองว่าเก๊อยู่ดี เพราะว่าผมเช่ามาแค่ร้อยเดียวนะครับ องค์นี้ ดูความอันดับแรกเลย เราดูคราบที่ก่อน นะครับ นี่ คราบที่เห็นนะครับผม ถ้าเจอคราบแบบนี้นี่อย่าไปเหมาคิดว่าเอ้ย แหมมันต้องกรุวัดบางขุนพรหมแน่ๆเลยนะครับ เป็นกุ ใหม่ที่เพิ่งแตกนะครับ แช่ไว้นานคราบหินคราบอะไรหรืออาจจะเป็น กรุขุนอินหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผม อันนี้เป็นพระใหม่ที่ สร้างขึ้นมาแล้วก็ เศษดินที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็คือ อันนี้ผมเดานะน่าจะเอายางหรือกาวนะครับ เอาหน้าพระจุ่มลงไป แล้วก็เอาดินโปะเอาหินโปะลงมา เพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกเนี้ย ผมลองขูดดูนะครับค่อนข้างมีความแน่นมากนะแน่นของเนื้อหินที่ติด ยึดแน่นมากแล้วก็พอเราแกะออกไปเนี่ย มีความเหนียวเหนียวเหมือนกาวอะครับเนี่ยเนี่ยผมลองแกะไปบ้างนิดๆนะครับผม ที่เหลือก็ไม่ได้แกะแหละก็เก็บเอาไว้ อัดคลิปให้ดูเป็นการศึกษาแล้วกันนะครับ แล้วก็ที่สังเกตได้อีกอย่างนึงก็คือ อ่า คราบลักนะครับลาลักที่ใช้เคลือบพระนะครับ ก็ไม่ได้มีกระจายอยู่ทั่วทั้งองค์นะ จะเห็นอยู่แค่ประมาณแถวๆนี้นะครับผม เราก็อย่าไปหลอกตัวเองว่า เขาอาจจะชุบลักก็แค่ข้างหน้าหรือเปล่า นิดนึงอะไรอย่างนี้ ข้างหลังที่เห็นนี่นะครับ คราบลักที่เห็นนี่ ถ้าสังเกตดีๆนะครับส่องดูดีๆหยิบดู คราบลักที่ชุบแล้วมีความเก่าเนี่ยก็คือจะรัดไปกับองค์พระเลย เนี่ยแต่แต่อันนี้ผมส่องให้ดูไม่ได้นะเพราะว่ากล้อง ไฟมันบังนะครับ เนี่ย เห็นไหม ถ้าเก่านะครับคราบลักจะต้องรัดไปกับองค์พระเลยแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เหมือนเปลอะ เปลอะอยู่บนผิวพระเฉยๆนะครับ นี่ขูดก็ออกนะจริงๆผมขูดออกไปบ้างแล้วนะครับนี่นิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นไงเป็นแนวเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งเลยก็คือเนื้อ เนื้อพระผงนะครับ เป็นสีขาวสะอาดเลยนะครับไม่มีการงอก ของ เขาเรียกว่าแคลเซียมในเนื้อปูนนะครับปูนเปลือกหอยนะ ไม่มีการงอกอะไรทั้งนั้นนะครับ อายุไม่ถึงแน่ๆนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าอายุไม่ถึงแล้ว ความเก่าขนาดนี้จะถึงได้ยังไงครับ แสดงว่าเป็นการสร้างที่จงใจสร้างขึ้นมานะครับผม เจอเก่าอย่างนี้นะครับ เรา ทำใจไว้ก่อนนะครับ เราอย่าหลอกตัวเองนะ เราต้องดูรู้ไว้ก่อน คือทุกครั้งที่ผมหยิบพระสมเด็จราคาองค์ละไม่กี่บาทขึ้นมาเนี่ย และสภาพเก่าอย่างนี้นะ ผมตีไว้เลยว่าน่าจะเก๊ หรือน่าจะทำลอกเลียนแบบสักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่เหลือเราก็ค่อยมาดูกันว่า เออ ตรงไหนบ้างที่เป็นการทำขึ้นมาใหม่นะครับผม เนื้อนี่แห้งเลยนะครับ ไม่มีความเหี่ยว ฉ่ำนวลยุบย่นย่อไม่มีทั้งนั้นนะครับ เรียบตึงแห้งไปเลยนะครับ ขาวโพลน นี่คือหลักการดูที่สำคัญนะครับ อ่า นี่เป็นไง มี มีแร่อิฐสีน้ำตาลที่อาจจะหลอกเป็นเศษของพระซุ้มกออยู่ด้วย นี่เป็นไง แดงขนาดนี้นะครับ ไม่มีการงอกของหินปูนขึ้นมาคลุมไว้เลยนะครับ ก็คือเจอเนื้ออิฐตรงๆเลย ไม่เก่าไม่ถึงนะครับผม อ่า นี่ครับ ให้ดูชัดๆ เจอคราบอย่างนี้ เราหยิบขึ้นมาดูพิจารณาให้ทั่วทั้งองค์นะครับ แล้วก็ ตั้ง ตั้งไว้ก่อนว่าน่าจะเก๊นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆพิจารณาไป ถ้าเราหยิบมาปุ๊บ เฮ้ย มัน มันเก่าอย่างนี้มันอาจจะแท้แน่ๆเลย แล้วเราก็ส่องหาจุดแท้เนี่ย มันอาจจะทำให้เราหลงไปก็ได้นะว่าพระนี่เป็นพระแท้ แต่ถ้าเราส่องแล้ว เฮ้ย มันเก๊เปล่าวะ เราลองหาว่ามันน่าจะทำขึ้นมาได้นะครับ ลองไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราจะพอดูออกว่า พระองค์นี้มันเก๊อะไรยังไงนะครับ ถ้าแท้ต้องแท้ทั้งหมดนะครับ มีจุดเดียวที่ตังหงิดขึ้นมาในใจว่าน่าจะเก๊ก็ พระนี้อาจจะเป็นพระเก๊ได้เลยนะครับ มาถึงอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ แม่องค์นี้ผมบอกเลยว่าตอนเช่าครั้งแรกนี่ เช่าด้วยความไม่รู้นะครับ แล้วก็พยายามจะ หลอกตัวเองมาตลอดนะครับว่า หุยมันต้องแท้แน่ๆเลยนะครับ พิมพ์ทรงอะไรก็ใกล้เคียงนะครับ แล้วก็เนื้อ เนื้อพระก็ เออมีความยุบย่นย่อยับนะครับ มีความเหี่ยวอยู่นะครับ ฉ่ำไหมก็ฉ่ำนะ แต่ไม่ค่อยนวลเท่าไหร่นะครับผม ทีนี้หลักสำคัญอย่างที่บอกนะครับ พระสมเด็จเป็นพระปูนเปลือกหอย ผสมผง ทั้งห้านะครับ ดังนั้นการงอกของแคลไซต์แคลเซียมในเปลือกหอยมันต้องมีนะครับ ซึ่งองค์นี้ถ้าสังเกตนะครับ สีของพระนี่เป็นไง เพราะความยับของเนื้อผิวครับ เลยทำให้ดูเหมือนว่า มีการงอกของคราบปูนขึ้นมา แต่พอเราเอากล้องส่องจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นแค่เหมือน รอยยับเฉยๆนะฮะ ไม่มีความเป็นใสๆแววๆเหมือนของแคลเซียมของการเดือดไม่มีนะครับ เหมือนแค่จงใจทำให้เนื้อยับเฉยๆนะฮะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ อาจจะโดนหลอกได้ง่ายนะครับ เนี่ย เอาให้เห็นใกล้ๆ นี่ฮะ เป็นไง เนื้อนี่ยับเลยนะครับ โอ้ย ต้องเก่าแน่ๆเลย ตอนผมชอบผมคิดอย่างนี้นะครับ นี่ ข้างหลังนี่จะเห็นว่าเป็นไง คราบ ยางรักนี่ มีเต็มนะครับ อาจจะหลุดลอกไปตามกาลเวลาใช้มาพระเก่า โอ้ยมันต้องหลุดอยู่แล้วนะครับ เป็นไง หลอกตัวเองไว้นะครับ เราดู แค่พื้นผิวตรงนี้นะครับ เนี่ย จับสัมผัสไปตรงที่รอยถลอกตรงนี้ครับ ข้างในพระยังมีความสักๆ ใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ถ้าเป็นพระเก่าอายุหลักร้อยปีนี่ อย่างที่บอกอะ มันต้องนวลๆนะครับ มีความแกร่งนะครับ ยังไง ให้ดูกันชัดๆนะฮะ พุนรูพรุนปลายเข็มก็ไม่มีรอยปูตรงปูไตอะไรไม่มีนะครับ ไม่มีทั้งนั้นนะครับ นี่ อาจจะเป็นพระใหม่ นะครับ แต่ถ้าเป็นพระใหม่ คำถามที่อยากจะถามเลยก็คือเขาทำไมต้องทำให้เก่านะครับ มันมันมันจะมีเหตุผลอะไรต้องทำให้พระขึ้นมาเก่า เราต้องดูอย่างนี้นะครับผม นะ โอเคนะครับ ชัดอีกครั้งนะฮะ เจอพระเก่านะครับ อันดับแรกเลย เราอย่าเพิ่งตี ตนว่า เอ้ย มันต้องแท้นะครับ ดูเป็นเก๊ไว้ก่อน และสายตาเราจะเปลี่ยนไป มุมมองเราจะเปลี่ยนไปนะครับ หลายๆท่านที่เช่าพระมาแล้วโดนหลอกว่าเป็นพระ แท้เนี่ย เพราะว่าจิตเราสั่งให้พระที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ย มันต้องแท้ พอจิตเราสั่งให้หยิบพระขึ้นมาแล้ว เอ้ย มันต้องแท้เนี่ย สายตาเรา สมองเรา ใจเราจะคิดว่ามันแท้แน่ๆเลยนะครับ ผมเป็นมา ช่วงแรกๆที่เล่นพระนะครับ เพราะฉะนั้นพระเก๊ผมจึงมีเยอะมาก พระแท้ไม่มีครับ หาน้อยครับ มีน้อย ถึงมีก็ ถึงเจอก็ไม่มีปัญญาเช่านะครับผม เพราะแพงนะฮะ ก็เลยเก็บพระใหม่ๆแทนทุกวันนี้นะครับ แต่พระเก่านี่ก็คือ เรามองว่าเป็นการศึกษาดีกว่านะครับ ถ้า งบถึงหรือบุญบารมีถึงอะไรก็ตามแต่ก็ท่านก็คงจะเสด็จมาหาเราเองนะครับผม นะ ดูเพื่อเป็นการศึกษานะครับ เรามีความรู้อะไรเราก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ แต่ขออย่างหนึ่งนะครับ คอมเมนต์กันดีๆนะครับ อ่า หลายๆคลิปที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าคอมเมนต์กันเดือดมากนะครับ แรกๆก็วิจารณ์กันสุภาพหลังๆเริ่มเดือด ถ้าหยาบคายหนักๆก็ ท่านไม่ต้องกังวลนะ ท่านจะไม่เห็นคอมเมนต์ท่านในช่องผมแน่นอน ผมบล็อกและลบทิ้งไปเลยนะครับ เราแลกเปลี่ยนความรู้กันดีๆ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางในการศึกษาอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่า ถ้าเราหาพระแท้มาศึกษาไม่ได้ เราศึกษาจากพระเก๊ไว้ก็ได้ครับ แต่เราต้องสั่งใจตัวเอง สั่งสมองตัวเอง และตระหนักไว้เสมอว่าพระที่เราถือที่เราส่องเนี่ยคือพระเก๊ ถ้าเราเจอแบบนี้ในตลาดนะครับ อย่าเช่า คือพระเก๊นะครับ ดูไว้นะครับ ผมพลีชีพเช่ามาให้พวกท่านดู เป็นพอแล้วนะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องไปเช่าไปหลงกลไกทางการตลาดอีกนะครับผม พระแท้หายากครับ มีไม่มีไม่น้อย แต่หายาก เพราะถ้าคนที่ดูเป็นและคนที่รู้มีเส้นสายมีตังเขาก็เช่าเก็บไว้ ในรังของเขานะครับ ไม่เอาออกมาให้เราได้ แบ่งปันบูชากันง่ายๆนะครับผม ก็ สำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าถูกใจก็กด Subscribe กดไลค์วิดีโอศาสตร์ศิลป์ถิ่นเมืองเหน่อไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ แต่ขอให้สุภาพนะครับผม เราเป็น ปัญญาชนนะครับ ไม่ใช่เดรัจฉานชนนะ เราไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนที่มาถึงจะต้องใส่กันตุมตามนะครับ ท่านอยู่หลังคีย์บอร์ดท่านอาจจะเก่งนะครับ แต่เราไม่ควรจะแสดงอาการอย่างนั้นกับในพื้นที่สาธารณะนะครับผม โอเค สำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยววิดีโอหน้าอะไรยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับผม ใครอยากให้ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ถ้า ผมสามารถหาความรู้มานำเสนอได้เนี่ยก็จะพยายามทำให้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ